ซ่งหยุนเซียงการกลับมาของฮีโร่ตอนที่หนึ่งร้อยเจ็ดสิบ เมื่อวานแอดได้ทำรวมตอน ยี่สิบ ชั่วโมงตอนที่ หนึ่งถึงหนึ่งร้อยหกสิบเก้า เรื่องนี้แอดไม่ได้ทำนานเลยนะขอรับประมาณสองเดือนได้เผื่อใครลืมไปแล้วก็สามารถกลับไปดูตอนเก่าได้นะขอรับ
เตือนคลิปนี้สร้างมาเพื่อความบันเทิงอาจมีคำไม่สุภาพเนื้อหาไม่เหมาะสมบ้างนิดๆช่องนี้สร้างเพื่อคนที่ชอบมังงะแต่ไม่ชอบอ่านผมจะพากย์ให้ดีให้สนุกที่สุดนะครับถ้ามีอะไรไม่ถูกใจผมต้องขอโทษด้วยขอบพระคุณทุกคนที่เข้ามารับฟังกันนะครับ
ก่อนหน้านี้ไม่นานนอกเมืองปฏิมากรรมทรายประตูทางทิศตะวันออก อ้าวจะไปไหนแล้วเมื่อกี้คุณว่าอะไรนะ ระดับเทพคนคนนี้เป็นนักบุญจากอาณาจักรชีซุยหรือว่าเป็นบรรพบุรุษจากอาณาจักรมิลุน ทำไมกันทำไมเขาถึงได้มาปรากฏตัวอยู่ที่นี่ดูเหมือนว่าสมดุลของอำนาจทุกฝ่ายกำลังจะพังทลายลงแล้ว เอ๊ะนั่นมัน ไม่ได้การละต้องซ่อนตัวก่อน ถ้าหากว่าโดนเจอตัวแย่แน่ๆ เทคนิครูปแบบการซ่อนตัว ร่างนั่น แม่ทัพดวงดาววิญญาณดาราปีศาจ ราชาปีศาจกระทิง นายพลวิญญาณดวงดาวที่น่าสะพรึงกลัวที่สุดในประวัติศาสตร์ของทวีปตะวันออก จางหลิวเย่ บรรพบุรุษที่เก่าแก่ที่สุดของพิงเทียน ทำไมเธอถึงได้มาอยู่ที่นี่ทำไมเธอถึงได้มาอยู่กับเด็กคนนั้นเจ้าของแม่ทัพวิญญาณดาราโจจู แล้วนั่นเขากล้าไปจับมือบรรพบุรุษที่แข็งแกร่งขนาดนั้นกล้าจับมือคนที่อยู่ในระดับเทพนี่เขาต้องการจะทำอะไร นายอยากจะแต่งงานกับฉันไหม เอ๊ะ หา บ้าไปแล้วบ้าไปแล้วเด็กผู้ชายคนนั้นนี่เขาอยากตายมากนักหรือไง นายไม่อยากแต่งงานกับฉันงั้นเหรอ แต่งงแต่งงานอะไรกันนี่เธอพูดอะไรของเธอกันล่ะเนี่ย ขอขอขอให้เธอ หยุดพูดก่อนหยุดพูดก่อนเงียบก่อนเงียบก่อนนะ นี่เธอเป็นอะไรของเธอกันหรือว่าสติของเธอไม่สมประกอบไปแล้ว ท่าทางของนายนี่นายกำลังรำคาญฉันอยู่อย่างนั้นเหรอ เปล่าเปล่าเปล่าไม่ใช่ไม่ใช่อย่าเข้าใจผิดใครจะไปกล้ารำคาญเธอกันล่ะ บ้าเอ้ยฉันลืมตัวไปเลยว่าเธอนั้นมีความแข็งแกร่งอยู่ในระดับเทพนี่ถ้าฉันทำให้เธอโกรธแล้วก็เพียงแค่เธอสะบัดมือเบาๆเธอก็สามารถฆ่าฉันได้แล้ว ถ้าหากว่านายไม่แต่งงานกับฉันก็ปล่อยมือฉันซะฉันสบายดีฉันไม่เป็นอะไรไม่ต้องมาตรวจชีพจรของฉันหรอก เอิมเอิมโอเคโอเคเข้าใจแล้วทำตามที่เธอพูดก็แล้วกัน ให้ตายเธอทำไมมันได้ยากเย็นขนาดนี้ฉันก็ไม่อยากจะอยู่ใกล้เธอด้วยซ้ำฉันควรจะทำยังไงดีถึงจะสามารถจับตัวเธอได้ ค่อยหาโอกาสใหม่ก็แล้วกัน หืม นี่มันมันคือรูปแบบค่ายกลปิดผนึกของสุสานจักรพรรดิ เอ๊ะนี่มันอะไรกันเนี่ย นายเป็นผู้พิทักษ์สุสานจักรพรรดิอย่างนั้นเหรอ นี่เธอรู้เรื่องเกี่ยวกับผู้พิทักษ์สุสานจักรพรรดิด้วยเหรอเนี่ยเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวก่อน นี่เธอไม่ได้ความจำเสื่อมไม่ได้ลืมอะไรทุกอย่างไปแล้วเหรอ ฉันจำอะไรไม่ได้จริงๆนั่นแหละแต่ว่าจู่ๆไม่รู้ทำไมความจำพวกนี้มันก็ผุดขึ้นมาในหัวของฉันและก็ดูเหมือนว่า ฉันก็สามารถทำสิ่งเหล่านี้ได้เหมือนกัน อืมได้แค่นี้แหละรูปแบบค่ายกลปิดผนึกพวกนี้มันเรียนยากมากฉันศึกษามันได้เพียงแค่นิดหน่อยเท่านั้น เออ เออ ความสามารถเพียงแค่นี้นี่มันไม่ต่างอะไรจากอาเมียวตัวน้อยมากนักเลยนะ และทำไมฉันถึงสามารถเรียนรู้มันได้ขนาดนั้นกันล่ะหรือว่าฉันเป็นอัจฉริยะ ไม่ไม่ไม่นี่มันไม่ถูกต้อง เหตุใดคนจากตระกูลหลิงจึงต้องยอมลงมาเป็นผู้พิทักษ์สุสานจักรพรรดิกัน นี่เธอรู้เรื่องของตระกูลหลิงด้วยงั้นเหรอ อะไรนะตระกูลหลิง ใครอยู่ตรงนั้น หนีไปแล้วงั้นเหรอ ช่างรวดเร็วจริงๆเลยนะ ดีนะเนี่ยที่เธอไม่โกรธฉันจนยิงพลังแบบนั้นใส่ฉัน สมกับเป็นคนที่แข็งแกร่งในระดับเทพจริงๆทักษะการซ่อนตัวของแม่ทัพวิญญาณดารานาจานี้ค่อนข้างดีเลยแฮะ อย่างน้อยเธอก็สามารถติดอันดับหนึ่งในร้อยอันดับแรกที่ฉันเคยรู้จัก นี่คุณรู้จักตระกูลหลิงด้วยอย่างนั้นเหรอพวกเขาเป็นใครกัน แล้วทำไมคุณถึงคิดว่าฉันมีความเกี่ยวข้องกับตระกูลหลิง ฟุตฟิตฟุตฟิต เอ๊ะ นี่คุณกำลังทำอะไรอยู่ เพราะว่าร่างกายของนายมันมีกลิ่นเดียวกับท่านอาจารย์ กลิ่นงั้นเหรอ อาจารย์งั้นเหรอ ความสามารถในการดมกลิ่นมันก็เป็นหนึ่งในพรสวรรค์ของเผ่าปีศาจสินะ ท่านอาจารย์โอ้ยโอ้ยโอ้ยเจ็บ เจ็บ อ้าวเป็นอะไรไปเกิดอะไรขึ้นกับคุณกันล่ะ นายคุกคุกคุกเข่าลงหน่อย อืมแล้วไงต่อ หันหลังไปทางโน้น เอิม นี่คุณไม่ได้กำลังจะแกล้งผมหรอกใช่ไหม ฮ่า เอามือของนายมาจับที่ขาของฉันแล้วก็ยืนขึ้น เอ๊ะก็ก็ได้ก็ได้ เอาล่ะไปกันได้เลย แล้วนี่เธอต้องการจะให้ฉันพาเธอไปที่ไหน ไม่รู้สิ ฉันหิวฉันหิวมาก โอเคโอเคถ้าอย่างนั้นเดี๋ยวฉันจะเป็นคนนำทางเอง เราจะไปพบกับหลานคุณหลานหลีและคนอื่นๆกันก่อน นี่นี่นี่ตื่นได้แล้ว เอ๊ะเสียงอะไรกันใครมาปลุกฉัน อ้าวนี่มันอะไรกันฉันยังไม่ตายงั้นเหรอว้าวว้าวว้าวโชคดีจริงๆที่ยังมีชีวิตอยู่ เลิกเสียงดังได้แล้วดูเหมือนว่าเธอจะไม่เป็นอะไรสินะ นายท่านนายท่านเป็นคนช่วยฉันไว้ใช่ไหมและและผู้หญิงคนนั้นเธอเธอนี่เธอตื่นแล้วเหรอ ลุกขึ้นได้แล้ว เจ้าค่ะนายท่านนายท่านต้องการให้ฉันทำอะไรเหรอคะ หันหลังกลับไป เจ้าค่ะเกิดอะไรขึ้นมีอะไรผิดปกติงั้นเหรอ ฮึบ เอาล่ะไปกันได้ อ๋อเจ้าค่ะ ฮ่าฮู้ ฮ่าฮ่า บรรพบุรุษระดับเทพนั่นฉันอยู่ห่างไกลตั้งถึงขนาดนี้แล้วเธอยังรู้สึกตัวได้อีกเหรอเนี่ย แต่ว่าเด็กผู้ชายคนนั้นดูเหมือนว่าเขาจะรู้ตัวการมีอยู่ของฉันที่นี่มาตั้งนานแล้ว เขาสามารถรับรู้ถึงการซ่อนตัวของฉันได้โดยตลอดเป็นเพียงแค่คนที่อยู่ในระดับโลกแต่ว่าพลังวิญญาณและจิตสำนึกของเขานั้นมีมากมายเกินไป นี่มันแปลกจริงๆ นี่ซ่งหยุนเซียง หืม เหมือนว่าฉันจะสามารถจำอะไรบางอย่างขึ้นมาได้ อะไรงั้นเหรอ อาจารย์ของฉันมีชื่อว่าลิงซีชี เขาเป็นทูตสวรรค์ที่สืบเชื้อสายมาจากท้องฟ้าผู้ดูแลที่คอยเฝ้าดูโลกใบนี้เพื่อตามหาเทพเจ้าที่หลับไหล เพื่อดำเนินการแผนการคืนดวงดาว